คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับคู่นี้
หกสิบห้าพร้อมส่งร้อยโลครับ
อันนี้หกหมื่นห้าละพร้อมส่ง
หกหมื่นห้า
หกหกหมื่นห้าพร้อมส่งอีกร้อยโลเด้อครับพี่น้องครับ
ครับพร้อมส่งเกินนั้นที่เขาว่ากันไหม
เอาใครอยากจะได้แบบนี้ซื้อเอาลูกมันนะพี่น้องครับ ครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง สองแสน ซับแล้วนะครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิงราคางัวอยู่ที่ตลาดนัด โคกระบือหนองกุงนะครับพี่น้องครับตำบลหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับซึ่งตลาดแห่งนี้นี่ก็เปิดในทุกๆวันที่สี่วันที่เก้าวันที่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบเก้าของทุกๆเดือนนะครับเด้อ ก็ถือเป็นตลาดที่ราคางัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรจับต้องได้แล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ราคางัวสิเป็นไปจังไดมาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องอ่า เบิ่งได้นะครับพี่น้องครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง
เอากดไลค์ไว้เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสีพ้ายางลงไปเบิ้ง ทางนี้ก่อนเลยเหรอครับพี่น้องครับ นี่จ้างตัวเมียอยู่นี่ของผู้ใดอันนี้ของผู้ใดครับไอ้ครับของพ่อเป็นบ่ โอ้เดี๋ยวสีพ้าเบิ้งไอ้มูนี่นะครับได้เห็นว่าแม่สองตัวอยู่นี่อันนี้งัวสองตัวนี่เคยได้ลูกมาไปครับ
ยังยัง
เป็นงัวสาวอยู่บ่ท่านผสมเป็นบ่ครับ
ถือ
อ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขออนุญาตสอบถามข้อมูลราคาให้พี่น้องฟังนะครับเด้อเอาตัวนี่เปิดไว้ตัวละเท่าไหร่ครับสองตัวนี้
สองตัวนี่เปิดไปหกหมื่น
คู่นี้นะครับเนาะ
แม่น
คู่นี้หกหมื่นนะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวนะครับใกล้จะได้ผสมแล้วมั้งครับพี่น้องเอา
ใกล้แล้วงวดยี่สิบกว่า
งัวยี่สิบกว่าเดือน
แม่น
อันนี้มาจากบ้านไหนครับพ่อ
มาจากพุทธิสงฆ์
เอาไผอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อหกหมื่นต่อรองเอาครับพี่น้องครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หก หนึ่งสองสี่
ศูนย์หกหนึ่งสองสี่
เก้าหกหนึ่งหนึ่งสอง
เก้าหกหนึ่งหนึ่งสองพอเอามาจากตัวครับมื่อนี้
เอามา สาม
อยู่อยู่ใส่อีกครับ
ไอ้ดำตัวหนึ่งไอ้ดำใหญ่
ดำตัวใหญ่ดำตัวใหญ่ท้องบ่ครับตัวนั้น
บอบอ
เอ้ยตัวนั้นเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ว่าได้สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดนะครับตัวใหญ่ๆนะตัวนั้นเคยให้ลูกมาไปครับ
ยังยัง
ยังนะครับพี่น้องครับเอาไผอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ผู้สาวเลี้ยงบ่มีพอพันธุ์
<laughs> ผู้สาวเลี้ยงบ่มีพอพันธุ์เลยบ่ได้ผสมครับพี่น้องครับนี่แหละพี่น้องคู่นี่เดี๋ยวเบอร์โทรให้ไปแล้วเด้อครับเด้อที่ไผยางเบิ้งก็ไปเบิ้งงัวข้างในนะครับพี่น้องครับ เอาไผอยากจะได้งัวคู่ละหกหมื่นเป็นงัวไอ้ตัวแม่นะครับเด้อ ค่อยๆเริ่มกันไปนี่แหละครับพี่น้องครับเอาเอาไปลูกไป โอ้ง้อขุนมันก็เตรียมขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ คูนี่เด้อคูแดงๆนี่หกหมื่นนี่ครับพี่น้อง ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับเอา ใครสนใจอยากจะได้ตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อคูนี่แหละ ถึงตัวละสามสิบส่วนละพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นมีตัวดำมาให้อีกนะครับเด้อพี่น้องครับ เอ่อ ตัวดำอีกนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อตัวดำสี่หมื่นแปดพันละครับพี่น้องว่ามาจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับเด้อแต่ว่ามันจะติดอยู่โซนของหนองสองห้องขอนแก่นกับอ่าเขตอำเภอพะยัคฆ์เฮานี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละตัวใหญ่ตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับ ตัวสีผ้าเบื้องตัวตัวผู้ตัวนี้นะครับเนาะ อ่า ตัวผู้นี่ว่าไปเท่าไหร่พอนี่
ราคาสี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้านะครับตัวผู้ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ ผมดิบกับเป็นคลิปรวมๆทั้งตัวผู้ตัวแม่รวมกันนี่แหละครับพี่น้องครับสี่สิบห้า นะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อตัวนี้ส้นสูงกับสี่ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่งัวผู้ราคาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ของอ่าของอีพอนี่มาจากบ้านไหนครับ
มาจากบุรีรัมย์เหมือนครับ
บุรีรัมย์นะครับไอตลาดนี่ต้นทางบุรีรัมย์กับสิมาหลายเด้อครับพี่น้องครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
พอดีจำเบอร์โทรศัพท์เจ้าของบ่ได้
จะมาอยู่บ้านหยังครับพ่อเพื่อมีผู้อยู่
อยู่อำเภอห้วยลาดครับ
อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับเอาไฟอยู่โซนทางพุ่นกะอันนี้อยู่บ้านหยังพ่อ
อยู่บ้านพลวง
บ้านชูวง
บ้านพลวง บ้านพลวง
บ้านพลวงนะครับอ่าตำบลหยังพ่อห้วยราช
ตำบลห้วยลาด
ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชนะครับเด้อปกติของพ่อนี่มีงัวแบบใดครับอยู่บ้านครับ
มีอยู่ ทุกอย่างเหรอครับ
ที่ทั้งเงยงัวแม่ทั้งงัวผู้มีหมดนะครับเนาะเอาใครอยากจะได้ก็เข้าไปนะครับเด้อ ทางโซนทางพุ่นแหละเดี๋ยวเพิ่นจำเบอร์โทรศัพท์บ่ได้ครับ อ่ะแต่สิพาเบิ่งงัวไทยหน่อยนี่ครับพี่น้องเบิ่งคูนี่แม่ลูกแบบนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกัน <coughs> เอาเพื่อมีผู้ใดอยากจะได้ เอาพอคู่นี่ว่าว่าไปเท่าใดครับคู่แม่ลูกนี่ สองหมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวไทยบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องสองหมื่นกว่า เราสิพายางเบิ่งลูกทางหลังนะครับพี่น้องครับเอา นี่เด้อครับเด้อ สองหมื่นกว่า ลูกลูกลูกตัวแม่ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับเห็นบ่ชัดปานใดเอาใครอยากจะได้แบบนี้สอง สองหมื่นกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ อ่ะ
สำหรับลูกค้า
พอยมีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับฝากไปนะ
ฮะ
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับมีบ่ครับ
โอ้บ่บ่มี
บ่มีเบอร์โทรศัพท์เด้อครับพี่น้องเอาไปดองให้ชมราคาไปก็ได้พี่น้องครับ อ่าสองหมื่นกว่าๆนะครับพี่น้องครับ
ที่เราต้องแจ้งมีเท่านั้นนะครับ
เอา
ส่วนเรื่องสัญญารอเอา
เราสิพาเบิ่งไอ้ตัวแม่ทางนี้นะครับเด้อ
เรา
ตัวเมียด้านนี้เนาะ
บัตรออกพิเศษ
อันนี้ว่าเท่าไดครับพ่อนี่
นะครับ
สิไล่ว่าไทยให้บ่
ไทยคือเก่าครับพ่อ
สามารถ
เศร้าหาแม่เสีย
สองหมื่นหาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นงัวโครงครับพี่น้องกันราคาประมาณนี้แหละแยกลูกไปเลยเนาะ
ขายลูกมันไปเมื่อกี้นี่ลูกเล่ แมน
เอานี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่างัวขี้ไล่ว่าไทยบอกภาษาไทยคือเก่าเพื่อพี่เพื่อน้องอยากจะได้ครับว่าราคาถูกสองหมื่นหาเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อเอาพอมาจากบ้านไหนครับนี่
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
โดยที่ท่านไม่ต้องใช้สัญญานะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เพียงแจ้งหมายเลข
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดสี่เก้า
ทะเบียนรถนะครับจำนวนสัตว์
สองเจ็ดสี่เก้านะครับพี่น้องครับ
ที่จะออกักี่ตัวนะครับ
เอาห วจากเกษตรวิสัยกับราคาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
พร้อมกับชื่อท่านแค่นั้นนะครับท่านก็จะได้รับบัตรออกพิเศษมาเพื่อจะนำสัตว์ขึ้นรถรอ
เดี๋ยวสิร้องไอ้ ยางหางัวผูทางนี้ให้ครับพี่น้องเอ้ยยางหางัวแม่
นะครับ ในระหว่างขึ้นรถแล้วนะครับก็รอสัญญาซื้อขายถ้าสัญญาซื้อขายได้มาเมื่อไหร่นะครับก็จะสามารถ
หรือแม่ลูกนะครับเนาะ เดี๋ยว เห็นแม่ลูกตัวแม่อยู่นี่ครับพี่น้องครับ
เคลื่อนย้ายได้เลยนะครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ้งครูนี่เด้อครับเด้อ
ออกได้เลย
อันนี้เป็นครูเมียแม่ลูกเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นขายไปเด้อครับ
สำหรับท่านที่มาซื้อนะครับในตลาดนัดของเราทุกท่านนะครับบางท่านก็อาจจะไม่เคยมาหรือบางท่านอาจจะมาบ่อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวสิลองถามเบิ้ง พอครูนี่ขายขายไปครับ ขายไปครับครูนี่
สิ่งที่ท่านจะได้คืนไปก็คือหนึ่ง
ขายลูกมันว่ายังแม่น
โอ้
สัญญาซื้อขายนะครับ
ว่าสิขายแม่นอีกอยู่วัน
เอาเฉพาะลูกลูกเท่าไดครับเพิ่นเอาไป
ก่อนที่ท่านจะจ่ายเงิน
ขายบ่ขายสองหมื่นสามพัน
นะครับหลังจากที่ท่านได้ตกลงซื้อมัดจำไว้แล้วนะครับ
สองหมื่นสามนะครับลูกขายไปแล้วบัดนี้แม่มันเท่าไดพอว่าไป
ก่อนจะจ่ายเงินทั้งหมดให้ท่านเรียกสัญญา
แม่นเหลืออยู่สี่หมื่น
แม่เหลืออยู่สี่หมื่นนะครับเป็น
ซื้อขาย พร้อมหนังสือรับรองการฉีดวัคซีน
งัวขาวแม่อ่างไงเด้อครับพี่น้องครับ
นะครับ
เอานี่แหละครับคันผู้ใดอยากจะได้เอาติด
จากผู้ขายนะครับจากผู้ขาย
ท้องสี่เดือนกว่าแล้ว
โอ้ตัวนี้ท้องแล้วไว้
เพื่อจะให้ผู้ขายนี้
แม่นครับท้อง
ท้องสี่เดือน
นะครับ
เรียบร้อย
โค้มโตหรือหลอดครับ
เพื่อจะได้นำสัญญานี้ไปแสดง
ต้มตัว
โค้มโตไอ้เป็นไอ้ซาวเรียบร้อยเลยมั้งครับเนี่ย
ที่ประตูทางออกนะครับ ไปแสดงที่ประตู
แมน
เอาฝากเบอร์โทรนะครับเพื่อมีผู้อยากจะได้ครับไอ้
ทางออก จากนั้นแล้วท่านซื้อจาก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ใครนะครับขอให้แจ้งลูกค้า
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
ให้มาออก
สามสามสี่หนึ่ง
สามสามสี่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ใบรับรองการฉีดวัคซีนจากฝ่ายหมอนะครับคือ
เอา นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งงัวไทยทางนี้ครับพี่น้องครับ
กองบริการนะครับ แล้วก็ส่วนสัญญานั้นนะครับผู้ขายต้องไปรับที่
ก็เอาเป็นคลิปแบบยาวๆไปเลยแหละครับพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งงัวไทยอีกตัวอันนี้ของไอ้บ่ครับนี่
ตัวหนึ่งจะได้เอกสารสองใบนะครับ
อ๋อนี่ขายไปเท่าไหร่ครับจังซี่
สัญญาซื้อขายสองใบรับรองการฉีดวัคซีน ส่วนสัญญาซื้อขายนั้นท่านต้องตรวจดูช่องผู้ขายด้วย
หมื่นสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับ นี่จังซี่เบิ่นขายไปแล้วเป็นงัวไทยนี่แหละครับพี่น้อง
นะครับ ให้ผู้ขายเขาเซ็นชื่อในช่องผู้ขาย
เอา
นะครับก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ
สียางหาเบื้องทางนี่ครับพี่น้องครับ
ช่องผู้ขายต้องเซ็นชื่อนะครับ การนำสัญญามาให้ถ้าไม่เซ็นชื่อก็ไม่มีความหมายนะครับไม่มี
อ่า เนี่ยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบื้องตัวนี่บ่รู้ว่า
เท่ากับกระดาษเปล่านะครับ
อันนี้ขายไหมครับนี่
แล้วก่อนที่ท่านจะจ่ายเงิน
อันนี้ขายหรือยังครับ
ขอให้ดูที่ช่อง
ขายแล้วจังซี่ขายไปเท่าไหร่ครับไอ้
ช่องผู้ขายครับจะมีอยู่สองที่นะครับ
สามสิบห้านะครับโดยปิดไปแล้วเป็นงัวขาวนะครับโค้งใหญ่นี่แหละครับพี่น้องครับ
และให้ตรวจดูบัตรประชาชนด้วยว่าเป็นชื่อคนเดียวกันไหมกับสัญญาซื้อขายนะครับ
เอา สิพายางไปเบื้องทางนี่พี่น้องครับ อ๋อสิพาเบื้องทางนี่เด้อครับเด้อบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่นี่บ่ อันนี้งัวผู้ใดครับพ่อนี่ โอ้ เอาตัวนี้ก็ได้อันนี้ขายไหมครับนี่ ขาย อ๋อลังตัวร้องกันอยู่นะครับพี่น้องครับเอาพยางพันเอกเป็นตัวร้องกันไปครับพี่น้องเดินไปชมทางนี้ครับผม อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้งัวหมูแดงๆหมูนี่ครับของผู้ใดของพ่อบ่ พอว่าไปตัวเท่าไหร่ครับตัวแดงๆนี่
ตัวละสี่หมื่น
ตัวละสี่หมื่นนะครับเป็นงัวลูกผสมตัวอ่าเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับส้นสูงกับสิประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นละทั้งสองตัวนี้เด้อเดี๋ยวไปเบิ้งกันอ่าว่า
งามระบาดเดียดอกงามแล้ววะ
แดดแล้วพ่อลูกของพ่อใดเนี่ยเนี่ยพ่อหูจักบ่ครับ
บัดบ่ฮู้จัก
บ่หูจักนะครับเอาแต่ตัวงามอยู่แหละพี่น้องครับตัวสี่สิบกว่าพอเอามาจากตัวครับมื้อนี้
สองตัวนี่
คู่นี้เนาะเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพื่อมีผู้เห็นอยากจะได้ครับ
ฝากตะเกาเพิ่นนำไปบ้านแล้วมันงัวบ่ยังนะ
ว่ามันยังติ เออแต่ถ้าเทียมมันยังเลยพ่อ ถ้าเทียมว่าท่านได้ขายอ๋อ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกผู้ใดที่เข้าไปบ้านก็คือโทรถามก่อนนะครับพี่น้องว่างัวยังบ่ครับผมจังเข้าไปเบิ่งขันยังยังเข้าไปครับพี่น้องครับบางที่เพิ่นก็จะขายในตลาดนะครับพี่น้องครับ เอา แม่นครับเอา นี่แหละครับพี่น้องครับ เอากระทายให้เบิ่งราคาไปเห็นน้ำครับพี่น้องครับบางคนอาจจะว่ามันอยู่ไกลนะครับพี่น้องครับเพิ่นมีส่งให้เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวสาวไอ้ตัวขาวตัวนี้ครับพี่น้องครับ ไอ้ตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับนี่
ว่าจะได้สามหมื่นนะครับ
อยากจะได้สามหมื่นนะครับพี่น้องครับเป็นวัวขาวนะครับเป็นเอ่องัวสาวๆอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้
ว่าสาวอยู่ครับ
อ่า สามหมื่นงัวจากบ้านไหนครับไอ้
ว่าจากนาคาน้องขีครับ
นาคาน้องขี่ว่าปีนี่นะครับพี่น้องครับเอามาจากโตครับไอ้ครับมื้อนี้
แมนครับผม เอามาสี่ตัวครับ
สี่โตเหลือจากโตครับ
เหลือสองตัว
เหลือก็ตัวผู้นี่เนาะ
แมนครับ
ตัวผู้เท่าไหร่ครับน่ะ
ตัวผู้ว่าจะได้สี่หมื่นหกพันนะครับ
สี่หมื่นหกตัวตัวใหญ่เด้อครับตัวผู้นะตัวใหญ่ใหญ่ย่างลึกเลยแหละครับพี่น้องครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
แปดแปดสามสองครับ
แปดแปดสามสองนะครับพี่น้องครับงวดจากว่าปีนะครับตัวนี้เนาะเป็นงวขาวแล้วก็ตัวแม่กับตัวผู้ครับพี่น้องครับ นี่แหละด้านข้างก็ได้ตัวนี้ก็จะสูงร้อยยี่สิบห้าตัวขาวตัวนี้ก็จะร้อยสี่สิบบวกแล้วล่ะครับพี่น้องครับ อ๋อ นี่นะครับเด้อ นี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งคูนี่อันนี้ของพ่อปะครับนี่
บ่ครับของผมตัวนี้ครับตัวนี้เด้
ตัวตัวนี้เห็นปะ
ครับ
ตัวตัวนวลๆหน่อยๆนี่ว่าว่าเท่าไหร่ครับ
น้อยๆเนี่ยสองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองนะครับพี่น้องครับก็เอางวแบบราคาเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮานี่แหละสองหมื่นสองนะครับเด้อแล้วก็ตัวแดงใครอยากจะได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆแดงเข้มๆนี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับพ่อ
ที่แปดครับมองขาย
สี่หมื่นแปดคือบังเอาเลยเด้อครับพี่น้องมึงนี่อันนี้มีรถส่งให้บ่ครับหรือ
มีอยู่ครับ
มีอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงก็สิ แต่ร้อยกับเกือบร้อยห้าสิบได้แหละครับพี่น้องสูงยาวเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่แล้วก็สีแดงเข้มครับผม โอ้ได้แล้วครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้งวงวจะจะจะเดือนหรอพอพ่อยี่สิบเดือนไป
สองปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือนนะครับประมาณยี่สิบห้าเดือนมันขึ้นทับขึ้นยังได้ไป
บ่หันได้ซึ่งเที่ยครับ
บ่ บ่ทันได้เสื่องเถื่อนะครับพี่น้องแต่ว่าส่งดีไง เอาใครอยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าแปดศูนย์ศูนย์
ห้าแปดศูนย์ศูนย์
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้านะครับ
พอจิ
พอกีจากบ้านไหนครับ
บ้านน้องบัวน้อยครับ
น้องบัวน้อยของน้าดุลบ่เฮ้ยอาดุลนะครับพี่น้องครับน่าจะตำบลหนองไผ่บ่พ่อ
หน้าดูน
ตำบลหนองไผ่นาดูนนะครับพี่น้องครับ ว่าตำบลนาดูนติ
อำเภอไอ้ตำบลดงดวนครับ
ว่าตำบลดงดวนหนองบัวน้อยตำบลดงดวนเด้อพี่น้องเด้ออยู่แถวๆนี่บ้านน้าฝายนี่มั้ง
บ้านดงดวนบ้านนี่ละ
อ่า
บ้านน้าฝาย
นี่แหละครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวสิพาดูมินิยอดไอเอสครับบ่รู้ว่าของผู้ใดสิพาเบิ่งงัวหน่อยๆนี่แหละอันนี้ของไอ้บ่ครับ แม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ตัวนี้
ห้องสองห้องหมื่นเก้าพัน
ห้องหมื่นเก้าพันอันนี้คือราคาต่อรองได้อีกอยู่มันบ่ครับ
ต่อได้อยู่
ต่อรองได้นะครับพี่น้องเอาผู้ใดมีงบบ่ถึงสองหมื่นก็เอาตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ลองโทรถามเพิ่นเมืองว่ากันเพื่อเพิ่นท่านได้ขายนะครับพี่น้องครับหรืออยากจะให้เพิ่นหาให้แบบนี้มีอีกบ่จังซี่นะแม่อยู่บ้านไหนครับ อ๋อบุรีรัมย์นะครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรไปในแม่เพื่อเพิ่นอยากได้ครับ นี่ว่า
อยู่ไกลแต่อยู่ไสแถวใดนี่เจ้าอยู่แถวใด
ผมอยู่สารคามนี่แหละแม่เพื่อมีผู้อยากจะได้ครับผม อ่าแต่คำแม่บ่สะดวกให้ก็บ่เป็นหยังนะครับโทรศัพท์ <laughs> ครับผมเอาพี่น้องครับเอาเพิ่นบ่สะดวกให้ไอ้ไอ้เบอร์โทรศัพท์ครับพี่น้อง
โตน้อยๆก็มีแม่งามๆก็มี
ครับผม ครับผมอ่าคือทางบุรีรัมย์มาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ให้คอยให้เบอร์โทรนะผมก็เลยเออ เอาจังโตนี่เอายางไปทางพี่พี่น้อง แม่นไทยไปก็ได้เห็นแต่ราคาซื่อๆพี่น้องครับ สิพาเบิ่งทางนี่เด้อครับเด้อ นี่สิพาเบิ่งคูแม่ลูกคูขาวคูนี่เด้อ อันนี้ขายไปครับไปครับ ขายหรือยังครับนี่
อันนี้อันนี้ขายแต่ลูกมัน
ขายแต่ลูกขายไปเท่าไหร่ครับไป
ไปสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่เด้อครับลูกมันเหลือแต่แม่ขาวเด้อครับพี่น้องแม่ขาวอ้ายว่าไปเท่าไหร่ครับ สามสิบสามสามหมื่นสามตัวใหญ่อ่าสามหมื่นสามพันต่อรองเอาอีกครับพี่น้องขันยังได้เนาะเอาใครอยากจะได้ ไอ้งวดมาจากบ้านไหนครับนี่
เปื่อยน้อยครับ
เปื่อนขอนแก่นนะครับเนาะเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
ศูนย์สามเก้าเก้า
ศูนย์สามเก้าเก้านะครับพี่น้องครับ อ่ะมีผู้ข่าวขอบคุณครับผู้ลางคนเพิ่นก็อยากให้เบอร์โทรดีผู้ลางคนเพิ่นก็บ่อยากให้เพิ่นว่างัวบ่ยั่งว่าซั่นว่า เอาผู้ใดให้เบอร์โทรก็มีโอกาสได้ขายครับคนก็สิฮู้จักนะครับว่าอยู่ทนทางใดแม่น
ให้เบอร์ตัว
ครับผม เอาสิพาไปเบิ่งของไอ้พ่อบุญหลานะครับพี่น้องครับ พ่อบุญหลาจากอ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อพ่อสวัสดีครับ มื้อนี้พ่อเอามาจักตัวครับมื้อนี้งัว
มาสองคมกับสาวน้อย
สองโคมกับสาวน้อยนะครับอันนี้โคมนี่แม่นบ่ครับนี่
ครบแม่ลูกครับลูกแรกว่าลูกแรกลูกเปิ้ลแม่
โอ้ ลูกแรก ตัวแดงงามนะครับพี่น้องครับบ่บอกนี่บ่รู้ว่าเป็นแม่ลูกคนนั้นคนละสีเลยครับคนละทรงเลยล่ะพี่น้อง
ส่งลูกส่งลูกคักเลย
ครับตัวนี้จักเดือนละครับพ่อครับ
ประมาณหกเดือนกว่าครับ
ประมาณหกเดือนกว่าเป็นลูกแรกบ่ครับ
ครับลูกแรกว่าลูกแรก
บ่ได้ผสมไปไปครับแม่มันน่ะ
ยังยังยังแม่กำลังแม่ขึ้นกำลังขึ้นอยู่พอดีเลย
ยังบ่ทันผสม โอ้เดี๋ยวสิเบิ่งหัวขึ้น
แม่แม่แม่กำลังโค้มลูก ครับแม่
แม่กำลังค้มลูกครับพี่น้องครับ เอา
เพศเพศบวมครับเพศบวม
เอา บวมแล้วครับพี่น้องเอา
เออนี่นี่เพศบวม
ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับคู่นี้
หกสิบห้าพร้อมส่งร้อยโลครับ
อันนี้หกหมื่นห้าละพร้อมส่ง
หกหมื่นห้า
หกหกหมื่นห้าพร้อมส่งอีกร้อยโลเด้อครับพี่น้องครับ
ครับพร้อมส่งเกินนั้นจะค่อยว่ากันไหม
เอาใครอยากจะได้แบบนี้ซื้อเอาลูกมันนะพี่น้องครับ เอานี่แหละการส่งลูกของแม่แม่กับบัวงามปานใดดอกแต่พี่น้องแต่ว่าเบิ่งลูกเนี่ยเนื้อหนังเนาะคู่โคมนั่นว่าเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวตัวนี้ยี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
ตัวนี้ยี่สิบเก้าห้าร้อยนะครับจักเดือนแล้วครับพ่อตัวนี้
ตัวนี้ประมาณเก้าเดือนครับ
ประมาณเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้เก้าเดือนลูกของพ่อได้แน่พ่อหูจักบ่ครับ
อัน พอมันพอชัดเจนเพราะว่าง้อผู้เฒ่ามานี่ผมทับแล้วไปตากฝนตากแดด
บ่ชัดเจน อ่า ครับผมอันนี้ดีแล้วครับใบบ่ชัดเจนคือบอกว่าบ่ชัดเจนนะครับแต่ว่างัวมันกับรูปลักษณ์ลักษณะก็ถือว่างามอยู่ล่ะ
เออพอชัดเจน ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็สอง
สองเก้าห้าร้อยครับ
สองเก้าห้าร้อยนะครับมีแบบได้อีกครับพ่อ
มีมีนี่แหละนี่นี่
มีแค่นี้เนาะเอาอันนี้จากพ่อบุญหลานะครับพี่น้องครับน้องแวงยาวนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครอยากจะได้หรือว่าไปเยี่ยมยุคอกมีอีกนะครับพี่น้องเด้อ
มีมีครับมี
เอาพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
สองศูนย์สี่เก้า
สองศูนย์สี่เก้านะครับพี่น้อง
พ่อบุญลาบ้านหนองแวงยาวตำบลนดูอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
อ่า อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องใครอยากจะได้ง่วงงามๆสาวๆหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ สิพาเบิ้งไอ้ครูนี่บ่รู้ว่าของไผบ่รู้เพิ่นขายไปบุญนะอันนี้ของของไอ้บ่ครับเนี่ย อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะเจ้าของบ่อยู่นี่ อันนี้ของพ่อนี่ว่าเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้ สี่สิบห้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิ งัวสาวหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางนี้นะครับเด้อ อ้อมไปทางนี้ดีกว่า เพิ่นสิประกาศอีกแล้วพี่น้องเอาพอกัน โอ้ตัวอ่างไงตัวพี่น้องใครอยากจะได้ตัวนี้สี่สิบอยากได้สี่สิบห้าตัวนะพ่อเนาะ พ่อมาจากตัวครับวันนี้
เอามาสองสามคม
โอ้คมแดงนี่ก็มีนะครับตัวนี้สี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อจักเดือนหรอครับพ่อ
งวดนี่สองปี
สองตัวเนี้ย
จะเข้าสองปี
ที่เข้าสองปีบ่ทันผสมมันบ่ครับ
ได้แขว
บ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้แขว
ได้แขวมันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่า
โอ้ขึ้นแล้วแต่บ่ทันผสมหนาดีเด้อครับตัวนี้บัดนี้ครบนี่เท่าไหร่พ่อนี่ แปดสิบห้าเด้อครับคมลูกผู้สีแดง อันนี้จักเดือนพ่อสองเดือนไป ยังนะครับพี่น้องครับแปดสิบห้ามันนี่ตัวใหญ่นี่กับแมนบ่ครับ
ตัวใหญ่นี่นั่นลูกมัน
โอ้ตัวใหญ่นี่คมลูกผู้อีกนี่นะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็ลูกมันตัวแดงใหม่นี่นะครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้คมนี่
สี่หมื่นสอง
เอาที่ยางเบิ้งวนๆให้เบิ้งไอ้ ขอบขอบทางนี่นะครับเด้อเอา
อ้วนนะครับ
นี่แหละ โคมใหญ่ๆนี่แดงใหม่เด้อครับเด้อตัวน้อยๆนี่เป็นโคมใหม่ เมียตัวทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เอาเอาพอโคมโคมใหญ่ว่าไปเท่าไหร่ก็ครับโคมนี่
พวกนี้ว่าไว้ แสนหนึ่งหมื่นครับ
แสนหนึ่งหมื่นนะครับเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ได้เพื่อมีผู้อยากจะได้ครับเมื่อผู้เห็น
เบอร์บอก
แมนเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
สองเก้าสี่เจ็ด
สองเก้าสี่เจ็ดนะครับพี่น้องครับเอา
สิบเอ็ดปทุมรัฐ
ปทุมรัฐนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบื้องทางนี่นะครับพี่น้องครับเอาหาเจ้าของเพิ่นกันพี่น้องนี่จังมูจังสิ อันนี้ของผู้ใดครับพ่อมี อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวสิพาเบื้องคมไอ้ผูกแม่ลูกคมนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ของของไงเนาะครับเป็นบ่
ครับแต่ขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้วบ่คมนี่ขายเท่าไหร่ครับไอ้ เก้าหมื่นนะครับเด้อพี่น้องนี่โตผู้นี่แหละครับพี่น้องลูกก็จะมาถึงสองเดือนมั้งตัวนี้ก็ได้ อ่าเดือนก็กว่าตัวตัวนั้นแม่นของไอ้บ่ครับนะ ขายเท่าไหร่ครับจังไส
ขายไปสี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดโอ้ตัวใหญ่ยาวเด้อครับพี่น้องตัวนั้นก็ได้อันนี้คู่นี่ก็เก้าหมื่นครับพี่น้องครับตัวสีผ้ายางเบื้องทางนี่พี่น้องตัวใดท่านไหนขายกันยังอีกอ่าถามเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องเอาไอ้มีจักมีจักตัวครับมื้อนี้
ตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวแม่นครับเพิ่งผสม
ตัวนี้มันบ่ เดี๋ยวเด้อ
เค เอฟ สามหนึ่งไป
โอ้ตัวนี้ผสม เค เอฟ สามหนึ่งครึ่งผสมหมู่บ้านนะครับเนาะ อันนี้
สาวลูกแรกท้องแรก
ทองแรกนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวอยู่ผสม เค เอฟ นะครับเอาของไอ้ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้สี่สิบห้า
เปิดไว้สี่สิบห้านะครับพี่น้องครับต่อรองเอาอีกครับพี่น้องใครอยากจะได้
อยู่กุดล่าง
งัวอยู่กุดลังตัวตัวใหญ่ยาวด้วยครับพี่น้องตัวนี้ครับผม เอาไอ้ไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
สองสี่สองสาม
สองสี่สองสามครับผมเอาถามราคาให้พี่น้องเรารายละเอียดกันสงสัยตรงไหนยังถามเจ้าของเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเอา นี่แหละครับผมตัวใหญ่ๆนี่ของผู้ใดครับหัวโล้นๆนี่ โอ้ของพ่อทางนี้เนาะพ่อมาจากตัวครับ สามตัวตัวไหนเนี่ยพ่อ นี่บ่ตัวใหญ่นี่เนาะ มึงทางหลังกันพี่น้องไปท้ายคลิปแขมันเนี่ยเสียวหลังท่านเศร้าอยู่ อ่าเอาพอตัวนี้งัวผสมไหมครับนี่ได้ลูกมาไป ผสมใส่เป็นงัวสาวบ่ครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เก้าหมื่นห้า
เก้าสิบห้าได้ครับพี่น้องครับใหญ่ๆอ้วนๆนี่แบบนี้แหละครับพี่น้องเก้าหมื่นห้าเด้อ มีตัวใดอีกพ่อป่ะนี่ มีตัวใดอีกเอามาตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ หกหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เด้ออันนี้เป็นแม่เดียวนะครับเนาะ อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่พ่อ ตัวดำนี่บ่ ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมียคือกันนะครับพี่น้องเอาพยากจะได้ตัวดำนี่เท่าไหร่พ่อนี่
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับเด้อแผ่นหลังก็ได้ เอาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเอาพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามเก้าหก
สามเก้าหกนะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้เอาอาอาจจะบ่ละเอียดปานใดนะครับพี่น้องครับก็จังให้ให้เห็นรูปร่างกับอ่าราคางัวพอแล้วนะครับพี่น้องครับ รายละเอียดเชิงลึกก็ เอ่อ จังไง โทรถามอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวสิพาเบื้องทางนี่พี่น้องเห็นหลายตัวอยู่หาเจ้าของเพิ่นกัน นะครับ อ่าอันจังไอ้มื้อนี้งัวผู้ใดครับไอ้ ง่ายบ่ มื้อมื้อนี้ล่ะ อันนี้เป็นแม่สาวนะครับเนาะตัวนี้ว่าเท่าใดครับไอ้นี่
ตัวนี้แม่สาวว่าสามสิบห้า
สามหมื่นห้านะครับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่แหละราคางัวสาวสามหมื่นห้าครับพี่น้อง ตัวตัวขาวๆแม่นบ่ครับไอ้ โลสิพาเบิ่งแม่ลูกตัวผู้คู่นี่ว่าเท่าใดครับนี่ หกหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับต่อรองเอาอีกนะครับเด้อเอาลูกมันก็สิหลายเดือนแล้วเพราะหาเดือนไหมครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้แม่นี่บ่ครับนี่แม่ขาวเขา สามสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับพี่น้องครับส้นสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ ส้นท้ายนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับจะเอาอยู่จุ่มนี่แหละพี่น้องอ๋อ อ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไอ้ไปขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับเพื่อเพื่อมีผู้เห็นคลิปนี้เราอยากได้เนาะเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ เดี๋ยวเป็นไหนหาเบอร์โทรอยู่นะครับพี่น้องเด้อ โอ้จังตัวผู้เนี่ยแดงเข้มดีดีครับพี่น้องนั่น ตลาดนี้งัวหลายนะครับเป็นตลาดใหญ่ก็ถือว่าคึกคักดูทุกๆนัดแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็ผู้ใดเอ่อ ว่ามัน
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หนึ่งหกหนึ่งสองหกเจ็ด
หนึ่งสองหกเจ็ดนะครับงัวไอจากบ้านไหนครับ
เปียน้อยครับ
เปื่อยน้อยขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่า เปื่อยน้อยขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ยังไปทางไหนดีพี่น้องเด้อ ยังไปทางนี้ดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าไทยบ่รู้ว่าเพิ่นขายไป อันนี้อันนี้ของผู้ใดครับ อันนี้เจ้าของเพิ่นบ่เห็นนะครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับจังแม่สาวของผู้ใดครับพ่อวะ อันนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับสาวตัวนี้
ผมเจียวสามสิบแปด
สาวตัวนี้งวดแดงนี่อยากได้สามสิบแปดนะครับเด้อนี่แหละติดหูดำขอบขาดำนี่นะครับผู้ใดผู้ใดเห็นคลิปนี้เลื่อนมาเห็นตรงนี้นะครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวนี้ของไอ้เอามาจากตัวครับมื้อนี้
มาหลายอยู่เลยครับ
เหลือจากตัวครับ
เดี๋ยวหกเจ็ดตัวเลยครับ
โอ้เหลือหลายเดี๋ยวพาเบิ่งที่ละตัวนะครับให้เพื่อพี่ผู้น้องเพิ่นเห็นอยากได้ ตัวดำนี่เท่าไดครับผู้นี่
ตัวดำกับเสียวราคาเดียวกัน
เสียราคาเดียวกันนะครับกับตัวนี้เด้อ เอาตัว ตัวได้ครับ
นี่แม่นี่
เมน
แม่นี่สี่หมื่นกว่า
เมนนี่สี่หมื่นกว่านะครับตัวหนาอ้วนๆยิ่งใหญ่สูงๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเป็นงัวสาวกันนะครับพี่น้องครับตัวนั่นแหละครับเป็นบ่สาวนะ
ตัวนั้นของคุณครับของ
โอ้
ไอ้เสียเขียว
ไทยแล้วของไอ้ตัวนี้ครับ นี่บ่ ตัวตัวผู้นี่เนาะตัวผู้เท่าไหร่ครับนี่ สามสิบหกนะครับพี่น้องครับ อ่ามีแค่นี้แหละมั้งเนาะ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เอ้ยครับมีตัวแดงอีกตัวหนึ่ง
ตัวแดงตัวผู้นี่เนาะ
เสียวสามสิบสามตัวหนึ่ง
โอ้ตัวผู้ตัวแดงๆเข้มๆนี่ตัวนี้ที่ผมเดี๋ยวเบอร์เบิ่งหันไหมครับสามสิบสามตัวนี้แม่นป่ะครับนี่
บอครับบอ
ตัวนี้สามสิบสามนะครับเด้อเดี๋ยวจังมาเอาเบอร์โทรกันไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ตัวนี้แดงแดงเข้มๆผู้ใดอยาก
คอคอหลังเป็นคอสิงขัง
โอ้คอเสียงข้างข้างขวาด้วยครับพี่น้องหลังขวานะครับพี่น้องครับเอาเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
เก้าสี่สองเจ็ด
เก้าสี่สองเจ็ดนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งของใดฟังได้ก็เตรียมติดตามมาแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ